โอ้โหแม่งคนโคตรเยอะ คนโคตรเยอะ โอ้โหดูดิมันชนกันด้วย สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าโหมดออนไลน์เพื่อจะเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะสำหรับใครที่มีเพื่อนซีนะฮะอยากจะเล่นเพียงแค่สองคนนะฮะหรือว่าใครมีเพื่อนเยอะนะก็สามารถเรียกเพื่อนเข้ามาวอลแก๊งกันก็ได้นะแปลว่าสร้างห้องเฉพาะกลุ่มเราเท่านั้นก็สามารถทำได้หมดเลยนะในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นโหมด GTA Online นั่นเองนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะก็คือผมจะมาสอนเทคนิคในการเข้าโหมดออนไลน์ให้เร็วขึ้นด้วยนะก็คือขั้นตอนแรกเลยให้เรานะเข้ามาในโหมด Story Mode พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะให้เรากด อี เอส ซี นะฮะหรือว่ากด Start นั่นแหละนะฮะแล้วเราก็เลื่อนไปที่เอ่อออนไลน์เลยนะอ่าแล้วเราก็เลือกไปที่ตรงนี้นะฮะ Play GTA Online นะตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะเราเลือกไปที่ข้อสุดท้ายเลยนะเอ่อ Play GTA Online ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะไอเมนูเอ่อห้าหกเมนูตัวนี้แหละสำคัญที่สุดเลยนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละเมนูเลยนะฮะแบบว่าละเอียดยิบเลยก็ว่าได้นะอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังนะฟังครั้งเดียวรู้เรื่องแล้วก็จำได้ตลอดไปเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะกดไลค์ให้ช่อง JOETHz หน่อยแล้วกันนะอุตส่าห์ไปศึกษามา <laughs> อ่ะโอเคมาที่เมนูแรกเลยนะฮะเมนู Go นะฮะก็คือการควิกห้องนั่นแหละนะก็คือการหาห้องเร็วนะแต่ประเด็นก็คือมันจะหาห้องแบบสุ่มมั่วเลยนะก็คือสุ่มแบบควิกนะก็คือแบบเร็วนะเราจะเจอห้องไหนก็ไม่รู้นะแบบว่าสุ่มแบบทั่วโลกเลยนะแล้วก็ <laughs> เป็นอารมณ์แบบว่าไปเจอห้องใครก็ไม่รู้นะฮะบางครั้งเราอาจจะเจอยิงก็ได้นะในห้องนี้นะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเจอเปิดโลกกว้างนะเจอใครก็ไม่รู้นะเข้าไปได้เลยนะอยากฝึกภาษากับชาวต่างชาติอะไรประมาณนะห้องนี้เลย แล้วก็อันต่อไปนี่แหละผมน่าจะแนะนำให้ทุกคนเลือกไอ้ข้อสองนี้นะก็คือ Invite Only นะก็คือเราสามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาในห้องได้เท่านั้นอารมณ์แบบเราสร้างห้องขึ้นมานะแล้วก็สามารถเรียกเพื่อนเข้ามาได้เท่านั้นประเด็นก็คือเราเป็นหัวหน้าใหญ่นะสามารถเรียกคนอื่นได้เท่านั้นนะคนอื่นไม่สามารถเรียกมาเพิ่มได้นั่นเองนะตัวนี้แหละเล่นกับเพื่อนนะง่ายๆเลยส่วนอันต่อไปนะฮะถ้าเรามีแก๊งนะฮะเราจะสามารถเรียกแก๊งเข้ามาได้เท่านั้นนะก็คือเราก็เป็นหัวหน้าใหญ่ของห้องนั้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็สามารถจำกัดได้ว่าเราจะเรียกแก๊งเอ่อเข้ามาได้กี่แก๊งนั่นเองนะสามารถเอ่อปรับได้นะฮะแล้วก็อารมณ์แบบ เราอยากจะวอลแก๊งใช่ป่ะอืมอารมณ์ประมาณนะเข้ามายิงกันแบบมันๆนะหรือว่าทำคลิปอะไรก็ว่าไปนะตัวนี้แหละอันที่สามนะฮะ และอันต่อไปนะฮะก็คือสำหรับแก๊งเราเท่านั้นนะแก๊งอื่นไม่สามารถเรียกเข้ามาได้นะตัวนี้เลยนะก็คือเรามีแก๊งอยู่ใช่ป่ะเราก็เรียกได้เฉพาะแก๊งเราเท่านั้นนะฮะแหมมัน เงื่อนไขมันเยอะเนาะส่วนข้อรองสุดท้ายตัวนี้นะก็คือเราสามารถเรียกเพื่อนใน social club เข้ามาได้เท่านั้นนะฮะ Social Club ก็คือไอ้โปรแกรมสีส้มๆนะ อืม ไอ้เอ่อ จี ที เอ นี่มันอินดี้นะ มันมีหลายแบบนะฮะ อ่ะ ประเด็นก็คือเราไม่สามารถเรียกเพื่อนใน Steam กับเอ่อเพื่อนใน Epic เข้ามาได้นะ ตัวนี้นะ ได้เฉพาะ Social Club เท่านั้นนะ เพื่อนที่อยู่ในนั้นนะ อืม ไม่รู้ทำมาทำไมก็ไม่รู้นะตัวนี้ <laughs> ส่วนอันต่อไปนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่รักอิสระนะฮะ แต่ว่าอยากจะเล่นโหมดออนไลน์นะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือเราเข้าไปแบบโซโล่นะ เล่นคนเดียว เล่นแบบออนไลน์นะฮะ ทำภารกิจคนเดียวนั่นเองนะ คล้ายๆแบบใครอยากจะฟาร์มเงินคนเดียวแบบชิลๆไม่ต้องระแวงใครนั่นเองนะ ก็ตัวนี้เลยนะ เนี่ยคน เอ่อเล่นออนไลน์แล้วไม่ไม่มีเพื่อนเนี่ยผมก็ยังไงอยู่นะ <laughs> แต่ประเด็นก็คือมันจะมีข้อดีสำหรับใครที่ไม่อยากจะเจอเกรียนนะในระหว่างที่ทำภารกิจอยู่นะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีนะฮะ อย่างเช่นบางภารกิจสำหรับโหมดออนไลน์เนี่ยมันต้องการเพื่อน หรือว่าคนออนไลน์เข้ามาช่วยด้วยนะ อ่ะอย่างเช่นจะมีบางภารกิจที่ใช้สี่คนอะไรก็ว่าไปนะ ตัวนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเรียกเป็น invite เพื่อนแล้วกันนะ อ่า ตัวนี้แหละนะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ enter เลย นี่ เห็นปะ มันก็จะวาร์ปไปหาตัวละครที่มันยืนอยู่ใน map เลยนะ มันจะไม่โหลดแผนที่ใหม่อีกรอบมันเองนะ มันก็คือการเข้าออนไลน์ที่เร็วขึ้นนะฮะ อ่ะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะฮะ มันก็ยังโหลดเข้าห้องนานเหมือนเดิม มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะ คนเข้ามาเล่นเยอะนั่นเองนะ นี่ตัวละครผมตลกสุดๆ <laughs> อ่ะโอเค ทีนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะฮะ แบบว่า เอ่อ add เพื่อนแล้วกันนะ อ่ะวิธี add เพื่อนก็ง่ายๆเลยนะฮะ เราก็แค่กด start นะฮะ แล้วเราก็ดูตรงแผนที่ก่อนนะ ถ้าเป็นจุดกลมๆ แล้วก็กำลังเดินๆอยู่นะ มันจะเป็นกลมๆขาวๆเฉยๆเลยนะ อันนั้นนะก็คือมีคนอยู่ในแผนที่นะ ก็คือเราอาจจะกดตัวแรกใช่ปะ กดตัว go นะฮะ อ่า ตัวนั้นแหละนะฮะ ระวังไอ้ตัวกลมๆนั้นไว้นะ มันอาจจะมาต่อยคุณก็ได้นะฮะ นี่ แล้วก็ถ้าไม่มีเอ่อตัวกลมๆอยู่ในแผนที่เลย แสดงว่าไม่มีคนอยู่นั่นเองนะ ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เห็นปะ ไม่มีจุดกลมๆนะ แล้วก็วิธีเช็คอีกแบบหนึ่งก็คือกดตัว Z นะฮะ Z Zebra นะฮะ นี่ กดตัว Z นะฮะ อ่า เห็นป่ะ มันจะมี อินเตอร์เวทหนึ่งนะ ก็คือมีแค่ผมคนเดียวนะฮะ โอ้ ทำไมเสียงรถดังจัง <laughs> อุ้ย รถใครไม่รู้โคตรเท่น่ะ มาอยู่ มาอยู่ตรงนี้ก่อน มันจะได้เสียงรถเบาๆ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะ กดตัว Z ถ้ามีอันนึงนะ ก็คือมีแค่เราคนเดียวนะ วิธี add เพื่อนเข้ามานะ ก็คือกด start นะฮะ เฮ้ย ผมได้หนึ่งล้านว่ะ เมื่อกี้เห็นป่ะ แวบๆเฮ้ย นี่ไงผมมีหนึ่งล้านอ่ะ คุณพาผมได้หนึ่งล้านนะนะ ใครยังไม่ได้ก็ลองเข้ามาดูนะ นี่ไงผมได้หนึ่งล้านจากทาง Rockstar แล้วนะ แล้วกด start ใช่ป่ะ add เพื่อนกดไปที่ เอ่อ friend ตรงนี้นะฮะ อ่ะ พอเราเข้ามาหน้าแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีชื่อเพื่อนขึ้นอยู่นะ ถ้าเพื่อนยืนหลับหรือว่าเป็นเทาๆอยู่แสดงว่าตอนนั้นเพื่อนกำลังออฟไลน์อยู่นะ แบบว่าไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวๆนะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ เรียกเพื่อนเข้ามานะ ก็คือ activate นั่นเองนะ พอ activate เสร็จแล้วนะฮะ เพื่อนนะจะได้รับข้อความผ่านมือถือนั่นเองนะฮะ เพื่อนก็จะมีข้อความมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันจะอยู่ใน job list นะฮะ ก็คือตรงกลางนี่แหละนะ ไอตัวสีส้มๆนะ เรากดเข้าไป และมันก็จะมีข้อความของเพื่อนขึ้นนะฮะ เราก็แค่กดจอยนะฮะ เราก็จะเด้งไปหาเพื่อนเลยนะ นี่ไงเห็นปะ มีมาตินกำลังเปิด เอ่อ เห็นปะ นี่นี่ตรงนี้นะ เรากดไปที่เครื่องหมายถูกนะ เราก็จะจอยไปหามาตินเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ นี่ แล้วก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ นี่ไง เราก็จะไปหาไอ้มาตินเมื่อกี้เลยนะ ที่มัน add ผมมานั่นเองนะ นี่ ง่ายๆนะฮะ อ่ะ แล้วเราก็จะเข้าห้องกับเพื่อนนะ เราก็สังเกตดูเลยนะฮะว่ามีชื่อเพื่อนขึ้นอยู่ในตอนนี้หรือเปล่านั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเข้าห้องแบบง่ายๆนั่นเองนะ อ่ะ ผมเสริมอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับใครนะที่ไม่มีเพื่อนนะ ถ้าขึ้นว่า no friend ตรงนี้นะ ก็คือเรายังไม่มีเพื่อนจริงๆนั่นเองนะ วิธี add เพื่อนนะก็ง่ายๆเลยนะฮะ เราก็ไป add ในโปรแกรมมันนะ เออ แล้วก็คือต้องมีเพื่อนใน Epic นะ ที่มีเกม จี ที เอ V อยู่นั่นเองนะ แล้วก็ให้เพื่อนเรานะครับไปซื้อเกมมานะ หรือว่ามีเกมอยู่แล้วเราก็ไป add เพื่อนมานะ วิธี add เพื่อนก็ง่ายๆนะ เปิดมาหน้าหลักใช่ปะ มันจะมี library ร้านค้าหน้าแรกนะ ตรงนี้นะมันจะมีคำว่าเพื่อนอยู่นะ แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเลย นี่กดเครื่องหมายบวกนะ กดเครื่องหมายบวกนะฮะ มันจะมีการลิงก์กับ Steam นะฮะ หรือว่าลิงก์กับ Facebook ก็ได้นะ ลิงก์กับ Steam เลยก็ได้นะ มันก็จะเห็นเพื่อนใน Steam ด้วยนะ ผมลองกดดูแล้วกันเนาะ นี่ ลิงก์กับ Steam นะฮะ นี่เลย โจโจ้บ๊อบบ๊อบนะฮะ อ่า พอเราลิงก์เสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบผมนี้นะฮะ เราก็กดทำต่อนะ หลังจากที่ล็อกอิน ไอ ดี Steam ไปนะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะ เพื่อจะปิดหน้าเมนูตรงนี้นะ และมันก็จะเชื่อมต่อกับ Steam เสร็จสิ้นนะฮะ นี่ประมาณนี้ และหน้ามันก็จะ refresh เอง นี่ไงเห็นปะมันก็จะมีเพื่อนที่ขึ้นมานะใน Steam นะ ที่มีเกม จี ที เอ V อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนไป นี่ อ่ะ แค่นี้เลยนะฮะ และรอให้เพื่อนรับนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลิงก์กับ Facebook ก็ได้นะ หรือว่าเอาให้ชัวร์นะ ก็คือพิมพ์ชื่อเพื่อนนะ ที่มันใช้อยู่ในเกมอยู่ตอนนั้นนะ วิธีดูชื่อเพื่อนก็ให้เพื่อนมันไปดูตรงนี้นะ นี่ไงโจโจ้บ๊อบบ๊อบนะ ชื่อผมเลย แล้วก็ add มาตามนี้นะฮะ ก็ชื่อของเพื่อนนะ นี่ง่ายๆเลยนะ ในการเอ่อ add เพื่อนนะ อืม ก็สอน add เพื่อนด้วย ตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่ เจ็ดสิบสาม คนนะ ส่วนมากจะมีแต่คนเล่น Fortnite นะ เพื่อนของผมนะ นี่เลยนะ อ่า วิธีง่ายๆในการ add เพื่อนนั่นเองนะฮะ แต่เพื่อนใน Social Club นะ มันต้องใช้ชื่อตรงนี้นะฮะ ก็ให้เพื่อนไปดูนะว่าชื่อมันชื่ออะไรนะ มันมีวิธี add เพื่อนหลายรูปแบบนะ ก็ลองไป add ดูนะ แล้วก็ลองใช้งานดูแล้วกันนะ นี่ อันนี้ก็คือการเล่นโหมดออนไลน์นั่นเองนะฮะ กับใครก็ไม่รู้นะฮะ ที่ add เรามานะ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อเพื่อนแล้วก็ยอมรับไปนั่นแหละนะ อืม มา มาลองเล่นกับเขาหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหแม่งคนโคตรเยอะ คนโคตรเยอะโอ้โหดูดิมันชนกันด้วย <laughs> ชิบหายแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหอะไรจะโหดขนาดนี้เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน นี่เล่นโหมดออนไลน์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่มันจะสนุกดีนะถ้าเล่นกับเพื่อนนะฮะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แหละนะฮะลองไปเล่นดูนะถ้าเราเล่นเสร็จนะเราก็จะได้เงินค่าทำภารกิจมานั่นเองนะฮะโอเคก็มีหลายภารกิจนะทั้งแข่งรถทั้งทำภารกิจพวกเอ่อสี่ห้าคนนะวางแผนปล้นนู่นปล้นนี่นะก็มีหมดนะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม